สวัสดีครับ สวัสดียามแลงๆครับ นี่ วันนี้เอานกช่ำไม้เบิ้งเนาะนี่ครับ ตามสัญญาครับ ตัวนี้แต้มที่34เจ้ามีโชคเนาะตัวนี้แข้งแตกตลอดครับ ตัวนี้ติด นก ยังดิ้นอยู่เนาะนกไม้เนาะครับ ที่แรกผมใส่กรงใหญ่ไว้เนาะ บัดนี้มันดิ้นครับผมเลยย้ายมาใส่กรงหน่อยครับพอดีอัน ตัวที่ผมลงคลิปล่าสุดตัวแต้มที่37ผมมีโชค ของอันอาจารย์ทั้งขอนแก่นเพิ่นแบ่งไว้แล้วเนาะ กับแต้มที่35ว่าสิรีวิวเบิ่งตัว3กุ๊กก็จะเอาไป2ตัวแล้วเนาะวานนี้ครับ เหลืออยู่ตัวนี้ครับตัวแข้งแตกตลอดเดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งครับ ตัวนี้นกเป็นนกแดงๆเสียงกลางไว้ไงครับดิ้น ติดดิ้นอยู่เนาะ นกยังติดเปียวอยู่นะครับเพราะว่านกไม้ดิ้นจนปีกแตกเบิดเห็นมันใส่กรงใหญ่ไว้เนาะครับ ก็จะเปลี่ยนใส่กรงหน่อยครับ รักษานกตัวนี้กับตัวใหญ่เงาดีครับงามครับ นกอยู่ประมาณนี้ครับ เอ๊ะนี่เบิ่งใกล้ๆครับตัวนี้แข้งแตกตลอดครับ ลายแบบสวยๆครับ นกออกแดงๆครับนกตัวนี้ ได้อยู่ล้อทางรถไฟเนาะตัวนี้แต้มที่34อยู่มี6รอๆครับ ผมเศร้าว่าได้ยินเสียงขันอยู่กุกหนึ่งวะ ผมเศร้าผมว่ามันได้ยินเสียงขันอยู่กุกหนึ่งเนี่ย มันหลายตัวเนาะขันส่วนซ่านส่วนด้านกันเงียบดิน <laughs> ปีกแตกเบิดดิน นี่ครับ ตอนนี้ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวเล็กน้อยเขาเชื่องแล้วเขา หายไปเอง นกช่ำแบบตัวนี้ ขัด มองที่ผมไม่ใส่เหมือน มีนกริ้วเฟื่องเนาะขันอยู่นะ ไม่รู้ว่าถือโตว่าถือโตเนาะ อยู่รอทางรถไฟเนาะยางน้ำมันแม่เข้าไป แกบอก มีนกกิติลาว่าท่านว่าเพิ่นว่าเหมือนผมไป ได้ยินเสียงขันอยู่นะครับริ้วเฟื่องตัวหนึ่ง ผมว่าได้ไปซ้ำเบิ่งอีกเทียอยู่ว่ามันสิ ถือโตบ่เนาะ แต่ว่าลายงามครับ ตัวนี้มีบัวแต้มแล้วเนาะแข้งแตกตลอดมีบัวแต้มครับ อยู่หางนี้บัวแต้มจุดหนึ่ง ติดเปียวหน่อยนึงครับนกตัวนี้ นี่จนปีหวนวัด <laughs> นี่ เจาะลึกรายละเอียด แต่ละตัวช้ำไว้ ที่คัดขึ้นมาแต่ละตัวตัวงามหมด ตัวใดว่างามผมปล่อยเนาะ ตัวนี้เสียงกลางไม่ไงครับเดี๋ยวห้อยเบิ้งเสียงตอบลงมาคู่กันกับนกต่อยเนาะ ไปเบิ้งกันครับ
นกป่ามาแล้วครับ นกป่ามาแล้ว นกป่าเสียงกลางครับ ล่วงแล้วครับปั๊บ นกป่าเสียงกลาง หูเขาข้างหลัง ไปออกไป ตื่นขึ้น ปั๊บเรียบร้อยมั้ง ตัวนาขึ้นแล้วครับ
นี่ครับประมาณนั้นนะครับ เสียงกลางโอ้เสียงเกือบซ้ำมีโชคมา ผมว่ากลางไปไงหมดแล้วครับตัวนี้ เสียงเกือบซ้ำมีโชคเลยตัวนี้ ข้าวเดียวนะมากเหมือน แต่มีค่าลมมันมีค่าลมเนาะแต่ว่าน่าจะมีค่าลมไม่หรอกเดี๋ยวเบิ่งจากลักษณะนก ค่าลมน่าจะมีครับ ว่ามาเหียกใส่ผมมีโชคค่ำเดียวเนาะน้องก็ลงเลย ใจครับ ปีกแตก <laughs> ปีก เงียบเบิ่งไล่สนามปีกครับ เงียบ ไล่งามครับ เบิ่ง ปากมันต้องคิดจัง ปาก มันเป็นก็ยังมีจังไว้หน่อยหนึ่งแต่มันบ่แม่นปากคอหรอกครับนี่ ปากสีเงาๆหน่อยหนึ่งครับนี่นกตัวนี้ ไล่แบบสวยครับ เอาครับเอามารีวิวให้เบิ่งเนาะเงียบแข้งแตกตลอด ที่เบิ่งแข้งครับโอ้ตัวนี้แข้งงามมาก นี่ครับแข้งแตกตลอดครับตัวนี้ เอาครับกันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับไก่นกเขาใหญ่ครับผม นกช่ำอ่ะนี่จะมาเอาไม้เบิ้งเรื่อยๆเนาะ อันมีตัวใดคัดขึ้นมางามครับ ตัวนี้งามเหมือนครับเดี๋ยวช่ำใหม่เบิ้งครับ พิเศษคือแข้งแตกตลอดก็มีบัวแต้มครับนกตัวนี้ เป็นนกไหนเป็นนกเถาแล้วครับเบิ้งขาเบิ้งจากลักษณะขาแล้ว เอาครับคลิปนี้เลยได้ลาไปเท่านี้เนาะ แต่ลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับไก่นกเขาใหญ่ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ